เรื่องน้ำนะครับฮวงจุ้ยตำรับฮวงจุ้ยคือว่าน้ำถามว่าน้ำถ้าเป็นสระน้ำห่างใกล้ไกลอย่างไรดีคำตอบอย่างนี้ครับคำตอบว่าสระน้ำถ้าเกิดเป็นสระน้ำนะครับต้องห่างจากตัวบ้านเราสองเท่าตัวเช่นบ้านเราสูงสิบเมตรใช่ไหมครับต้องเกินยี่สิบเมตรไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทะเลล่ะทะเลเช่นพัทยาบางแสนอะไรก็แล้วแต่นะฮะชะอำอะไรก็ตามทีอันนั้นต้องห่างออกมาอย่างน้อยต้องมีห้าสิบเมตรขึ้นไปห้าสิบเมตรขึ้นไปถือว่าดีกว่านะครับห่างจากฝั่งขึ้นไปเนี่ยห้าสิบเมตรหรือนะเกินกว่านั้นก็ได้นะครับแต่รัศมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณถึงรับได้นะฮะรับลมได้ถึงห้ากิโลทีเดียวครับนะฮะช่วงห้ากิโลเนี่ยเราก็ยังสามารถสร้างฮวงจุ้ยได้รับน้ำพลังจากทะเลได้เพราะทะเลนั้นใหญ่มากฉะนั้นระดับรัศมีห้ากิโลยังถือว่าสบายนะฮะหันหน้าไปทางทิศที่มีธาตุน้ำก็ได้พลังจากธาตุน้ำมาเติมได้เช่นเดียวกันครับนะฮะและรวมถึงลมด้วยนะฮะเช่นเขามีคอนโดและห่างจากทะเลคุณบอกอุ้ยมันไม่ใกล้ทะเลเกินไปจะมีโชคลาภไหมถอยมาตั้ง สองสาม กิโลแต่เรายังเห็นทะเลอยู่ไกลๆอย่างนี้ก็รับลมได้เช่นเดียวกันโชคลาภนะครับแต่สระน้ำบ่อน้ำไม่ได้ครับมันมีพลังน้อยเกินไปฉะนั้นเอาย้อนกลับมาบ้านเรือนอยู่อาศัยถ้าเราจะทำน้ำผุดน้ำพุตู้ปลาเขาจึงบอกว่าไอ้อยู่ในบ้านใกล้ๆใกล้ๆนะฮะถ้าน้ำเล็กต้องอยู่ใกล้นะครับเช่นเปิดประตูไปปุ๊บอยู่ซ้ายมือเลยอย่างเงี้ยยื่นยื่นออกไปหน้าบ้านนะฮะอยู่ซ้ายมือมีน้ำผุดน้ำพุตู้ปลาบ่อปลาครับอย่างนี้ถือว่าดีนะครับนะฮะหรือขวาก็ได้ครับแต่ว่าให้มันอยู่ใกล้ๆถือว่าดีที่สุดไม่ไกลนะฮะถ้าเป็นบ่อเล็กๆแต่ถ้าสระน้ำใหญ่ต้องห่างจากบ้านสองเท่าตัวเอาส่วนสูงวัดนะครับเอาละครับทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์อย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามนะครับผมมีคลิปดีๆอื่นๆอีกและมีช่วงไลฟ์สดอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับมีไลฟ์สดในช่วงบ่ายสองหรือหนึ่งทุ่มถามตอบฟรีเรื่องดวงอาชีพเรื่องเบอร์โทรศัพท์และดวงคุณทำอาชีพอะไรและฮวงจุ้ยด้วยวันนี้ไปแล้วครับขอทุกคนร่ำรวยเรื่องเบอร์โทรวางใจผมอาจารย์โรจน์วันนี้สวัสดีครับ